เอาครับ สวัสดีพี่น้องครับ อีกรอบครับผม ตอนนี้เฮาเข้ามาเกาะกลางน้ำโขงแล้วครับพี่น้อง มาหว่านปลาน้อยนำกันครับ นี่ พู้นครับฝั่งเฮาครับ นั่งเรือมาแล้วพี่น้อง นั่งเรือมาแล้ว นายพราน อ้าว ดับเครื่องบาดนี่ ฮอดเกาะกลางแล้วครับพี่น้องครับ เกาะสวาทหาดสวรรค์ครับพี่น้อง มาหว่านปลาน้อยอีกคือเก่าครับ คลิปนี้นะครับพี่น้อง โอ้ มีฟืนบ่นะ ข้อยสิปิ้ง โอ้ ตาย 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 เรือแตก แตก ข้อยสิปิ้งปลา กินข้าวเด้ ข้อยหิวข้าวเด้ นี่ครับพี่น้อง มีฟืนพร้อมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิ้งปลาสู่พี่น้องเบิ่ง นายพรานเพิ่นสิพามาตึกแหปลาน้อยว่าซั่น เอ้า โอ้ ได้ติ๊กน้ำ ติ๊กน้ำไปกินน้ำตัวเฮา ผู้ใดขับเรือจ้า อาจารย์น้องตัวขับเรือแน่นอนแต่ว่า ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว
ไหลเก่า
มันสิไหลมาเด้อ ข้อยสิเอาปลาไปปิ้งในบ้าน ข้อยหิวข้าวแล้ว เอ้า ฝากนะ
บ่ได้ขับโดน
โอ้ย เอา
เกี่ยวว่าเพิ่นละ
เดี๋ยวเอาขนของลงก่อนพี่น้อง พุ่นครับ หม่องอันนี้เฮาอยู่กลางน้ำโขงเลยครับพี่น้อง จ้า น้ำมานำนะจ้า
น้ำแดง น้ำแดงบ่
เออ น้ำแดง น้ำเขียวเฮานั่นล่ะ น้ำหวาน นายพรานเพิ่นสิมาเอาปลาหยังก็พรานอยู่นี่
ปลาน้อยเฮาคือเก่าอยู่นะ
โอ้ ปลาน้อยแบบเฮาตึกอยู่ริมฝั่งมาหั่นบ่
บ่ใหญ่บ่คือแล้วปลาใหญ่นะ
โอ้ เอาไหนๆๆ มัดเรือหน่อยติ นี่ๆ เรือไปแล้ว นั่นเด้เสือกมันไป มา เอาน้ำมาให้ข่อย เออ แน่ เมียน้อยบ่มาซ้ำ
บ่ยาก
เมียน้อย เมียน้อย มัดเรือให้ซะก่อนนะ มันสิปิ้วไป
บ่ได้เมือ
บ่ได้เมือได้เว้ย แน่ ฟ้า เออ ฟ้าแหล่มาอีกแล้วพุ้นน่ะ เฮาก็สิเลาะๆ ขับฝั่งพุ้นแหล้วเนาะ คันมันฝนตก เออ เฮาเข้าฝั่งเอา โอ้ย บ่มีฮอดร่มพี่น้อง มาในกลางแดดเลยบาดนี้ เอา มาครับ ต่อจากคลิป ตึกปลาริมฝั่ง บาดนี้มากลางเลยครับพี่น้อง โอ้ มีฮอดกองไฟเก่าเขาเจ้า เดี๋ยวสิปิ้งปลาขาวนี่แหละครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนะครับ บ่แม่นเที่ยงแล้ว ตอนมันสิบ่าย 3 แล้ว นายพรานเพิ่นพามาตึกปลาน้อยอยู่กลางโขงพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศ อู้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กลางพะลานหินครับพี่น้องครับ โอ้ ถ้าพุ่นฝนแหล่มาแล้วพุ่น โอ้ย อันตรายแต่ว่า ย้านเด้นี่ คันฝนมาข้อยย้านโลด ข้อยจักเป็นจั่งใด เพิ่นพามาตึกปลาน้อยเพิ่นว่า ดังไฟปิ้งปลาเฮาบาดนี่ เออ นี่ใส่เสือกน้ำบาดจังคักเนาะ ลองเบิ่งปลาน้อยพี่น้องครับ แน่ลมคือแฮงนะบัดนี้ ยังว่าสิดังไฟได้บ่นี่ มาพี่น้องครับ กลางน้ำโขงครับพี่น้อง คลิปนี้สิมาปิ้งปลา นายพรานเพิ่นก็ลงพุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจารย์หลอยสิพาปิ้งปลานะครับ อู้ บรรยากาศดีซะเหลือเกิน สวัสดีแม่น้ำโขง ทางพุ้นพัดครึ้มครับพี่น้อง เป็นตาฝนตกขนาด มา ดังไฟ ปิ้งปลาครับพี่น้อง คลิปนี้หิวข้าวแล้ว นายพรานเพิ่นลุยทางพุ้นแล้ว เพิ่นเอาผู้เดียวเพิ่น ขอปูแหน่เด้อ ขอปูแหน่เด้อ ขอปลาปูแหน่ ปิ้งกินนี่ล่ะปูเอ้ย ลูกหลานมาเล่นน้ำ มากินปูกินปลานำ เออ มา บาดนี้สิดังไฟพี่น้องบาดนี้ เอาเด้อ สิดังไฟละเด้อบาดนี้เด้อ
มีแนวออยอยู่
ดังไฟปิ้งปลาละเด้อ โอ้ แต่ว่าฟืนเดี๋ยวนี้เขาจะเอามาให้อยู่ฟืน ดังไฟครับพี่น้องครับ ปิ้งปลาน้อย กินข้าวเที่ยง บ่เที่ยงดอก บ่ายแล้วล่ะ ดังใส่ของเก่าเขาเจ้านี่ล่ะเฮา นี่เด้ฟืน บ่มีแจ่วจ้ำซ้ำบ่
โอ้ เฮามาถิ่มเบ็ดจะว่ามันถืกว่าบาดกูใหม่นี่เนาะ ขั้นหินหนี
มันอยู่นำเรื่องที่
เออ
มา ใส่ละไฟแช็กมาจูดนะ ใส่ละแนวออย เจ้ามีแนวออยบ่
บาดเกือบ <laughs> บาดเกือบ บาดเกือบ
อ้าว ใส่ฟืนให้แล้ว ดังไฟบัดนี้ สิปิ้งปลาขาวน้อยนี่ โอ้ย ตากแดดเบิดเลย
ลงน้ำ ลงน้ำ
ลงน้ำเนาะ แซ่ปี้ แซ่ปี้ซะนะ เออ มันจังสด เกลือบ่มีแล้ว ปิ้งปลาขาวน้อยนี่ หีบก็บ่ได้เฮ็ด นี่ ดังไฟ เป็นไดพรานเด้อ คือยิ้มแล้วทั้งนั้น โอ้ มิดบ่ เอามากินข้าวอยู่กลางโขงพี่น้องครับ เบิ่งโลดบรรยากาศรอบๆ นี่กลางโขงแท้พี่น้องครับ มีเกาะแก่นหิน ปู้นพี่น้องฝั่งเฮา ทาง เอาพี่น้องฝั่งทางโน้นนะครับ
เด้อ บักม่วง โอ้ เพิ่นเอาน้ำมันอีหลีเว้ย
น้ำมันเฮ็ดหยัง มาออยไฟติ พี่ฝั่งเฮานะครับ ฝั่งนี้
ม่วงก็หวาน
อันนี้ก็บ่ไกลจากฝั่งเฮาปานใดครับ แต่ว่าไกลจากฝั่งพุ้นแฮงอยู่พี่น้อง พู้นสุดลูกตาทางพุ้น เอาป้านะ หว่านไปเรื่อยๆ ทางนี้สิปิ้งปลาทะ จุดไฟแล้วทางนี้ โอ้ หิวข้าวแฮงกินบักม่วงแล้วทางนั้น <laughs> โซเล่ใส่บักม่วงก็ละบ้ามๆ ละ
ม่วงก็หวานๆ ว่าซั่น
นั่นเด้ ไฟติดแหละ นี่เขาเซ็ตมาหีบ เอาตัวนี้เฮ็ดเอาเนาะ
เอา
ใส่ละมีดเฮา มีดน้อยเสื้อ มาเซ็ตมาหีบก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาไฟติดแล้วบัดนี้ บึ้มๆ แล้ว
บ่มีไฟ
ลมแฮงขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาใส่ไม้หีบก่อนครับบัดนี้ ปลาใส่ไม้หีบก่อนพี่น้องครับ นี่ อุ้ย สวัสดเพิ่นเลย โอ้ อันเพิ่นคั่วบ่ได้อะ จานน้องเพิ่นคั่วดิ
บ่สอดเด้อ ข่อยคั่วเด้อ ข่อยเอาขี้
เราคั่ว เราเอาขี้ออกเด้ อย่ามัน
จะเน่าเด้
อย่ามันเน่า มาพี่น้องครับ เฮ็ดนี่ปิ้งปลา
ฮะ แตกดีบ่
เดี๋ยวคั่ว
แตกดีอยู่ แต่บ่ถึงปลาอยู่
จำเป็น โอ้ย ตัวน้อยเขาก้อนนะเว้ย ตัวใหญ่เขาก้อนมันหลุด นี่บ่ได้ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลา เกลือก็บ่มี แล้วแล้วเว้ย นี่ ปิ้งปลา ปิ้งปลา บ่มีเกลือพี่น้อง ได้แล้วหีบหนึ่งแล้ว สุเรเอาอีกหีบสอง เอาสองหีบก็พอดอกสุเร เกลือบ่มีเสียดายมัน เอาไปมาเฮ็ดกินบ้านเฮาพุ้น เอาละ โอ้ มาปิ้งคักแต่หิววะนี่ ใส่ละมึงดูคืองามแท้ โอ้ เรียงกันงามปานปิ้งปลาเนาะ มา มาหาแนวมัดบัดนี้ ตัวนี้ก็สิเก็บใส่ถุงไว้เด้อ ตัวนี้เด้อ ท่านเอ้ย เอาเบิดแล้วเด้อนี่ สองหีบตัวนั้นเด้อ เออ เอาบาดนี่ เออ คือแล้วบาดนี่ แต่ว่าแจ่วก็บ่มีนี่ติปัญหามันน่ะ
กินซื่อๆ นี่แหละ
เกลือก็บ่มี
เป็นหยัง
กินแบบโขงๆ เลย กินแบบโขงๆ กินอยู่น้ำโขงก็ต้องแบบโขงๆ
โอ้ย หักเลย ตามมีดก็ได้มันดอก
มา มาปิ้งให้บัดนี้ เอาครับพี่น้อง อ้าว ปิ้งปลา ลมควัน แต่ว่าเทิงลมเทิงอันนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย ไฟก็แฮงเพราะไฟบัดนี้ ลมก็แฮงเพราะลม เคลียร์จักบาดก่อน ปิ้งปลาสองหีบพี่น้อง กินข้าวน้ำโขง กลางน้ำโขงแซ่บๆ เพิ่นว่า เอ้ย งามปานหยัง กับบรรยากาศกลางโขงครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ กินปิ้งปลานำกันครับ ใช่ล่ะ จานข่อย นี่จาน จาน นี่ครับพี่น้อง จานก็มีครับ ใบตองกรุงบักใหญ่เลย เอาไว้ใส่ปิ้งปลาเฮา ใบตอง ใบตอง อ้าว ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ดังไฟให้แรง อึบ อึบ
น้ำเฮา น้ำมัน
โอ้ ไหม้เลยเว้ยทางนี้
ไอ้น้ำแข็งมันละลายมันแบบ
โอ้ย นั่น ตากำลังขาวเพิ่นว่า ตาขาวกินได้เลยเพิ่นว่าพี่น้อง
ลุกเลยนะ
<laughs> ปลาน้ำโขงนี่ก็ตาขาวกินได้เพิ่นว่า สวยงาม สวยงาม นี่พลิกทางนี้ลงก่อน โอ้ย โก้ปานหยังบาดนี้ เอา ปิ้งปลาไว้ ยังก่อพานถึกติ ฮะ ถึกแล้วบ่พาน ถึกแล้วพี่น้อง ถึกแล้วว่าซั่นพานว่า โอ้ ขาวจากผากเลย นี่คือหลายแท้ มา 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 ปลาคุยล่าม ปลาคุยล่าม เอาถุงไปใส่ไปจ้า ขอสิเบิ่งปิ้งปลา ขอย้านมันไหม้ อุ้ย ปลาคุยล่าม ปลาคุยล่าม โอ้ย ใส่ละเอาถุงไปเถิน
จำมื้อแลงแล้วค่อยจำเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ คักคักคัก เอาไปกินมื้อแลงแน่ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว มาแล้ว มาแล้ว ปิ้งปลาข่อยกะสิไหม้บัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวปิ้งปลาก่อนพี่น้อง ปิ้งปลาก่อน ปลากะสิไหม้ เพราะปลาอยากเห็น ปลาตัวนั้นก็อยากเห็น นี่ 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 ใส่ละ ใส่ละ ให้เบิ่งนำแน่ ข้าปิ้งปลาอยู่นี่ อุ้ย ปลาขาว
ครับ คุยล่าม
ปลาขาวสอย ปลาขาวสอย
ขาวสอย
มีรางวัล รางวัล
นี่ ปลาขาวสอย ใส่รางวัล โอ้ ได้น้ำส้มพร้อมเป็นรางวัล ป๊าดโธ่ คืองามแท้ มีตัวใหญ่ เออ คันจังซี่เป็นตาปิ้งอยู่นี่ ว่าหันนี่มันน้อยโพด แต่ว่าก็ปิ้งแล้วล่ะว่า
ปลาคุยราม
โอ้ ปลาขาวสอยนั่นละ เขาเจ้าเอิ้น พี่ถุงอยู่พี้เด้อ
เจ้าว่าอีหลีเจ้าบาทที่ทัดกันมาเนาะ
ปลาขาวสอย
อยู่แนวสิบ่จัก
เออ คันใดจังสิไคอยู่ผ่านเลย เป็นตาแล้วแรงอยู่เฮา
หัวกับเมีย
โอ้ ขอบคุณคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณคุณพาน บ่แม่นคุณปู่ดอก คุณพาน คุณปู่เพิ่นก็ให้แล้วล่ะ ขอบคุณคุณพาน ข้อยปิ้งให้เจ้าแล้วล่ะนี่ มา สิปิ้งปันปู่นำนี่ สิให้ปู่กินนำอยู่เด้นี่
ลูกงามจะได้แฮกก็ลงดีขนาดนั้นนะ
เอ้ย
ลงเลย
นี่
เกียร์เกียร์มา เกียร์ปลาอยู่เนาะ
โอ้ย ขอบคุณปู่เด้อ ให้ลูกให้หลานได้กินปูกินปลามื้อนี้ ขอบคุณนายพรานนำผู้เพิ่นหว่านแห นั่น สายล่ะสุเลเอ๋ย เข้าท่าแล้วบาดนี้ ตัวเก่าปิ้งสิเบิดแล้ว ตัวใหม่มาอีก เอ้ย พุ่นน่ะ ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ เอ้า อีกจักบาท อีกจักบาท ใครอยู่ดอกผู้เพิ่นหมาน อ่ะ หว่านอีกบ่ มากินข้าวก่อนเป็นหยัง ปิ้งปลาแล้วได้นี่ สุกแล้วได้นี่ เหลืองแล้ว
ปั้นข้าวซะก่อน
มา มา ปั้นข้าวก่อน เอ้ย ปั้นข้าวสู่พี่น้องเบิ่งเฮา สุกแล้วพี่น้องกินข้าวนำกันครับ นี่ห่อข้าว ห่อแจ่วบัดลืมเอาบัดนี้ เอ้า กินข้าวก็ปิ้งปลา ปลาก็บ่มีเกลือ หอมบ่ หอมบ่ปลา นี่ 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 นี่
อุ้ยเนาะ มีแจ่ว
มาพี่น้องมา สุกแล้วครับ สุกแล้ว ปิ้งปลา ปิ้งปลา สุกแล้ว สุกแล้ว มา มา ผู้ละปั้นสองปั้นเฮา ใส่ละจานข่อยนั่น จานเขียวๆ นี่
นี่จานเขียวเด้ จานเขียว
จานเขียว จานเขียวนี่ เอา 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 ตั้งกล้องก่อน มาพี่น้องมา นี่ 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 ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลา โอ้ย
ครับ ครับ
มาแม่ มาแม่ มา มา ปั้นสักคำก่อนครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย คนละคำสองคำ มาเด้อ มาเด้อ ปิ้งปลา ปิ้งปลา นี่ ปั้นสักคำก่อนนะ เกลือกับบ่มี แจ่วกับบ่มี
ธรรมชาติ ธรรมชาติดีๆ เลย
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ เป็นนัว
ครับแท้
ๆ เอามา
โอ้
บ่ได้กินหลายปีได้ ปิ้งบ่ได้ใส่เกลือนี่
บ่ได้กินจักเทื่อแล้ว นี่เทื่อแรก
หลายปี หลายปีแล้วเด้
ปิ้งปลาบ่มีเกลือ แจ่วก็บ่มี
โอ้ย
บ่ได้กินมานี่หลายปีแล้ว
มันมีความแซ่บในตัวมันเด้
แม่น
แซ่บเด้ หอม
ไว้แล้ว
มันนอนขาดแต่ความนัว อย่าไปติ๊กปลาทะเลยังเนาะ เขาท่าเด้ คือเด้
โยนไปถึงกิโลเนาะ
เออ คือดีเนี่ยเนาะ อยู่เขา ฮ้อนเลย
กินข้าวนำลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานหากินหาอยาก
โอ้ แซ่บดีเว้ย
ครับพี่น้องครับ ปิ้งปลานำกันครับพี่น้อง
หอม เนาะ มันหอมดีเลยเนาะ
เอาน้ำปลามาจ้ำก็เนาะ
บาดนา บาดนา
เกลือก็บ่เหี่ยเลยบ่น้ำมันนี่
ก็มีน้ำปลานี่แจ่มเลยพี่น้องเอ้ย
มันจะปลาเหล่า
ลืมเอาอัน ยังเขาลืมเอาอันแจ่วมานำ มีแจ่วมาจ้ำนี่พอดีเลย
กินแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติล้วน
ๆ โอ้ย ปีเนาะ สมัยนั้นปลาเพื่อน
เนี่ย
คนหลายๆ โอ้ย เนี่ยความหัวกัน
มันขึ้นแล้วบ่ปีนี้ ยัง
น้ำมันรวม
น้ำเบิดเนาะ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ
ของข้าเลย
ขอลาบ่ หิวดิๆ
หวานลงจ่วย
แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
โดยเฉพาะหัวเด้อ แห้งมัน
เบิดแล้วข้าวเดียวเห็นบ่บัดนี้ แซ่บหลายอ่ะ
ธรรมชาติ
เอา เมือฮอดเฮือนจะกินไหม แซ่บแจ่วแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง คลิปนี้ทีมงานเฮา เดี๋ยวจะได้ลงลุยปลาต่ออีก นายพรานเพิ่นสิหว่านอยู่ร่อนนี่แหละครับ เราได้กินปิ้งปลาหน่อยก่อน แซ่บแล้วกันพี่น้อง แจ่วบ่มีน้ำปลาบ่ได้เอามาจักแนว ก็เลยได้ห่อข้าวมาห่อหนึ่งครับพี่น้อง รอดไป รอดไปครับมัน ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ มื้อนี้กินข้าวอยู่กลางน้ำโขง เป็นเกาะแก่งหินนะครับ บริเวณรอบๆ สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง สุดยอดในบรรยากาศนะครับ ต่างมาพักผ่อนนะครับพี่น้อง มันฮ้อนหลายเลยมาเล่นน้ำนำ เปียกเบิด เอา กินข้าวแล้วก็สิลุยกันต่ออีก ว่าซั่น นายพรานสิไปหว่านต่ออีกนะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ติดตามกัน ทีมงานจารย์หลอยพามากินปลาโขงมื้อนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีพี่น้องครับ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องครับ
บ่มีชื่อหอ